ขอบคุณมากฮะ
ย
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีค่ะ ขอเสียงกรี๊ดอีกทีหนึ่งสิคะ
โอ้ ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะเหนื่อยไหมคะ
ครับ โอ้เหนื่อยมากครับผม
ขออนุญาตนะคะ โอ้ยตายละตายละโอ้ยเหงื่อเต็มเลยโอ้ยเหงื่อเต็มเลยโอ้ยมีคอด้วยมีคอด้วยที่คางด้วยนะคะ
ครับผม ดีครับผม
เอาสิใครเอาไหมอ่ะใครเอาไหมอ่ะโอ้ยยกมือกันด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว ดูน้องเขาขยะแขยงหรือเปล่า เออ
นี่
มีใครเอาไหมฮะทิชชู่
โอ้โห เอาไหมคะ
เอาจริงเปล่า
จริงเหรอเอาจริงเปล่าเอาจริงวิ่งขึ้นมาเลยใครเอาวิ่งขึ้นมาเลยเออ
อ่ะใครเอาวิ่งมา
เฮ้ย
หนูเล่นอินสตาแกรมมาลูก
ซับซับเองไหมคะเดี๋ยวขอขอโทษนะคะ
อ่ะให้น้องซับ
ของพี่ตั้มยังไม่หมดเลยว้า
อ่ะน้องซับสิครับ แล้วหนูนะ
ว
ถ่ายกระดาษทิชชู่นี้ลงนะเดี๋ยวพี่ไปกดไลค์
ว้าว เอาสิบอกให้ขึ้นมาไม่ขึ้นมา
เออ เออ
โอ้โหเป็นยังไง
มีอีกอันหนึ่งนะเนี่ย
มีอีกอันนึงเละกว่าเดิมอีกด้วยโอ้โห
เออ อันนี้อย่างเละเลยอ่ะพี่ให้โอเค
น้องน้องเอาหมดจริงๆโอ้โห
ครับ
ตั้มขาเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยครับสนุกมาก
สนุกมากใช่ไหมชอบแบบนี้ใช่ไหม
ครับผม ชอบฮะ
โอ้โหเห็นแบบตลอดเวลาเลย
ครับผม
ถ้าแบบนี้นี่ปกติมีไลฟ์สไตล์ยังไงบ้างคะ
ไลฟ์สไตล์หมายความว่าในการ
ถ้าวันปกติอยู่บ้านเนี่ยชอบไปแบบไปเที่ยวยังไงใช้ชีวิตยังไงโอ้โหเวลาออกงานแต่ละครั้งนี่เต็มที่ขนาดนี้
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาเวลาว่างนะครับผมไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับผม
ค่ะ
แต่แต่ถ้ามีเนี่ยแต่ถ้ามีเราก็จะดูเอ่อ
อ่ะ อ่ะ
YouTube นะครับผมในการดูศิลปินที่เป็นแบบว่าเก่งๆแล้วก็เราก็จะฟังเพลงแน่นอนศิลปินดาราส่วนใหญ่อย่างผมอย่างเงี้ยต้องหาความรู้เกี่ยวกับว่าเออร้องเพลงยังไง
อ๋อ ค่ะ
entertain คนดูยังไงอะไรเงี้ยเวลาว่างเราก็จะทำตรงนี้มากกว่า
ขนาดว่างนี่ก็ยังไม่ทิ้งเรื่องงานเนาะอ่า
ครับผมมันเป็นความชอบของเราได้แหละฮะ
แล้วพอมีวันว่างจริงๆได้ไปเที่ยวบ้างไหมคะ
ไม่ค่อยนะครับผมเพราะว่าจริงๆมันว่างก็จะมีมันว่างแค่ครึ่งวัน
อ๋อ
ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาไปเที่ยว
ก็เลยไม่รู้จะถามยังไงดีจริงๆจะยิงเข้าว่าอย่างตั้มเองอะชอบสาวๆแบบไหน
โอ้ยถ้าเรื่องสาวเนี่ย
เออเราจะได้รู้ว่าเวลาไปเที่ยวเที่ยวแบบไหนจะได้ชอบสาวแบบไหนจะได้ดูถูกไงว่าสาวๆแบบไหนที่ตั้มชอบเออ
จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราเจอสาวๆเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นเวลาว่างที่เราต้องไปเที่ยวจริงเราไปทำงานที่ไหนก็เนี่ยก็จะมีสาวๆเยอะแยะไปหมด
อ๋อ แล้วแบบไหนที่ตั้มชอบคะ
ถามว่า ถ้าผมจะมองผู้หญิงผมจะมองตรงนี้ก่อนครับผม
นม
หัวใจครับผม ผมจะมองที่หัวใจของเขาแต่ก่อนที่จะเข้าไปถึงหัวใจเขาเนี่ยมันต้องผ่านสิ่งหนึ่งไปก่อน
หัวใจ เออ ถูกต้อง
มันจะเป็นสิ่งที่แบบว่ามันมันเป็นมันไม่ใช่เรื่องทะลึ่งนะแต่มันเป็นผู้ชายมันต้องมอง
มันเป็นของผู้หญิงที่น่ามองนะ
ใช่มันไม่ได้มันไม่ได้มองด้วยเรื่องทะลึ่งตึงตังแต่มันมองด้วยรูปทรงสรีระของผู้หญิงที่สวยงาม
อ่า แล้วชอบแบบไหนอะจริงๆแบบนี้มันก็มีหลายแบบทั้งแบบแนวสปอร์ตอ่าหรือแบบจุ่มๆไปเลย
เอาเอาตรงผู้ชายมันก็ต้องชอบดุมๆอะครับผม
อ๋อ
เอ
เอาสิเอาสิใครยังไม่ดุมไปนะคะมีขายค่ะ
ครับ
<laughs> อ่ะเพราะฉะนั้นนะคะก็บอกดุมๆก็แปลว่าต้องชอบผู้หญิงลุคแบบเซ็กซี่นิดนึง
ใช่ผู้หญิงก็จะต้องแบบว่าดึงดูดสายตาผู้ชายด้วยด้วยสรีระอะไรแบบนี้แต่จริงๆสุดท้ายแล้วก็มองกันที่หัวใจแหละแต่นี่คือภายนอกที่ก่อนที่จะเข้าไปถึงเนี่ยต้องมองภายนอกเข้าไปก่อนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลรักษาภายนอกของเราให้ดีเพื่อจะได้คนเขาจะได้เห็นหัวใจที่สวยงามของเราตรงนี้เออ
ค่ะ อ๋อ โอ้โหแบบนี้นี่เองเอาอย่างนี้ดีกว่าไหนๆนะคะตั้มวราวุธเดอะสตาร์เนี่ยก็มาถึงเชียงรายทั้งที
ครับ นะ
บอกอะไรถึงแฟนๆคลับที่เชียงรายหน่อยได้ไหมอะมาดูตั้มกันเยอะมากเลยมาให้กำลังใจกันเยอะมากเลย
ครับ ขอบคุณมากๆครับผมวันนี้ต้องบอกเลยว่าผมมาไกลมากนะครับผมมาถึงเชียงรายเลยก็ดีใจที่มีน้องๆรู้จักแล้วก็ติดตามผลงานแล้วก็วันนี้ให้การต้อนรับกันเป็นอย่างดีขอบคุณมากๆนะครับผมแล้วก็วันนี้นอกจาก จะมามาที่นี่แล้วเนี่ยตัวเองก็ไม่เต็มร้อยด้วยนี้ป่วยนิดนึงแต่พอมา
อันนี้ขนาดป่วยเหรอคะ
ใช่ครับแต่พอมาเห็นกำลังใจแล้วรู้สึกว่าโอเคดีใจมากๆก็สนุกเต็มที่ครับผมก็ยังไงก็ฝากนะครับผม ลูกค้าที่เชียงรายนะครับผมฝากซาบีน่าไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมขอบคุณมาก
ขอเสียงปรบมือให้ตั้มอีกสักครั้งสิคะ
ครับ
แต่วันนี้นะคะจริงๆต้องขอขอบคุณทางหงฟ้าพลาซ่าด้วยนะคะร่วมกับทางซาบีน่านะคะที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ถ้าอยากเจอพี่ตั้มอีกอย่าลืมเข้าไป
ครับผม
request กันเยอะๆติดตามกิจกรรมดีๆจากทางซาบีน่าด้วยเอาละค่ะสำหรับตอนนี้ช่วงสุดท้ายละก่อนที่เราจะมีการมอบของที่ระลึกนะคะอยากจะให้ตั้มวราวุธเดอะสตาร์ของเราฝากผลงานให้แฟนคลับนะคะติดตามกันด้วยค่ะ
ครับ ครับผมก็สำหรับผลงานนะครับหลายคนรู้จักกับรายการสี่โพธิ์ดำนะครับผมสี่ทุ่มยี่สิบนะครับทุกคืนวันพุธทางช่องวันแล้วก็มีอีกรายการหนึ่งครับคือรายการแซ่บวันแซ่บวันนี้ก็ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับผมสิบโมงตรงก็ฝากติดตามด้วยส่วนผลงานทางด้านอื่นๆในปีหน้านี้นะครับผมก็จะมีออกมาจะเป็นอะไรเดี๋ยวฝากติดตามกันแล้วกันตามใน
ค่ะ ค่ะ
ไอ จี ผมก็น่าจะรู้ครับ Instagram ของผม
โอ้โห
ที ยู เอ็ม ไอ ดี โอ แอล underscore ที เอส เก้าครับผม
ทันไหมคะหรือว่ามีอยู่แล้ว อ๋อโอเคเพราะฉะนั้นขอเสียงดังๆให้ตั้มวราวุธอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
มีอยู่แล้ว ขอบคุณครับ
สุดยอดมากๆอย่าเพิ่งไปไหนนะคะขออนุญาตค่ะเชิญนะคะทางกรรมการผู้บริหารด้วยค่ะ
ยังใช่ไหม
ขออนุญาตนะคะ เอาละค่ะและดิฉันนะคะขออนุญาตนะคะเรียนเชิญค่ะ แขก วี ไอ พี ของเรานะคะขึ้นมาถ่ายรูปกับคุณตั้มนะคะด้วยขอเชิญคุณเกศแก้วค่ะมงคลโรจน์สกุลค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะเชิญคุณประกรณ์นะคะมงคลโรจน์สกุลค่ะ และเรียนเชิญนะคะคุณเจริญพรวิภาวีพิทักษ์ค่ะ ขอเชิญคุณสมพรนะคะปินตาค่ะจากบริษัทซาบีน่าฟาอีสจำกัดด้วยค่ะขอเสียงปรบมือให้กับแขก วี ไอ พี ของเราด้วยค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะขออนุญาตนะคะ นี่คือผู้บริหารนะคะจากทางหงฟ้าพลาซ่านะคะและจากทางบริษัทซาบีน่า ฟาอีสจำกัดของเรานั่นเองนะคะที่ทำให้เกิดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะแฟนๆอย่าลืมติดตามนะคะ Activity นะคะกิจกรรมสุดพิเศษจากซาบีน่าและนะคะที่ทางหงฟ้าพลาซ่าด้วยนะคะ วันนี้สุดยอดมากๆนะคะสำหรับมินิคอนเสิร์ตจากตั้มวราวุธเดอะสตาร์ของเรานั่นเองเอาละค่ะชีวิตดีๆปาร์ตี้สุดมันกับซาบีน่านะคะวันนี้มามอบชีวิตดีๆให้ชาวเชียงรายชาวอำเภอแม่สายกันเลยค่ะขอเสียงปรบมือให้ท่านผู้บริหารของเราด้วยค่ะ นะคะและขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณตั้มวราวุธเดอะสตาร์แปดอีกครั้งค่ะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วยไปดูกันได้นะคะที่นี่หงฟ้าพลาซ่านั่นเองและมีกิจกรรมสุดพิเศษวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะคะจะมีศิลปินแจ็ค เอ เอฟ ค่ะมาที่เวทีตรงนี้นะคะกับทางหงฟ้าพลาซ่าเป็นกิจกรรมสุดพิเศษฝากติดตามกันด้วยที่นี่นั่นเองค่ะสำหรับรอบนี้นะคะดิฉันต้องขอตัวนะคะสักครู่หนึ่งลงไปทำกิจกรรมด้านล่างขอไปเลือกซื้อดวงดุลก่อนแล้วกันเอาแบบที่พี่ตั้มชอบเลยนะเป็นว่าตอนนี้ใครอยากจะได้ลองดูนะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นชุดชั้นในดีๆจากซาบีน่าและกิจกรรมดีๆแบบนี้จากซาบีน่าฟาอีสประเทศไทยของเรานั่นเองรอบนี้นะคะดิฉันขอตัวสักครู่ขออนุญาตไปทำกิจกรรมด้านหลังก่อนค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ